มะลิซ้อน มะลิฉัตร มะลิแก้ว มะลิลา ลาแล้ว แก้วใจขวัญ หากรู้รัก มิหวังใด ใจผูกพัน มะลิวัลย์ มาลัยลา มาคล้องใจ มะลิคูณศิลป์ นางมะลิคูณศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพกอง เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองทับยี่สิบสอง ซอยศรีจุมพล สอง ถนนศรีจุมพล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านถนน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวันเจริญสามัคคี ระดับชั้นมศหนึ่งถึงมศห้า โรงเรียนสิรินธร ระดับอนุปริญญา จากวิทยาลัยเทคนิคสวนดุสิต ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยอีสานใต้ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ นางมะลิคูณศิลป์ บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนรัฐราษฎร์พัฒนา อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านกระดาษ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เข้าสอบคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา บรรจุและดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อย อำเภอศรีณรงค์ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพกอง จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ สนับสนุนผู้เรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง งานศิลปหัตถกรรม ประเภทจักสาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลผู้บริหารดีเด่น ครูดีศรีปราสาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คติประจำใจ มะลิ ไม่มีทางเป็นกุหลาบ เราคือเรา ข้อคิดในการทำงาน พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนาองค์กร
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว